同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับเราซือหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ของวันแม่แห่งชาติค่ะ เราซื้อก็เลยจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ประโยคการบอกรักคุณแม่ให้เป็นภาษาจีนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์น่ารู้ของเรากันเลยนะคะ คำศัพท์ข้อที่1หมู่ชินเจี๋ยหมู่ชินเจี๋ยแปลว่าวันแม่ 2อ้ายอ้ายรัก 3 快乐快乐มีความสุข 4我我ฉัน 5 妈妈妈妈แม่ และนี่ก็คือคำศัพท์ของเราในวันนี้นะคะ母亲节母亲节母亲节แปลว่าอะไร วันนี้เราซื้อจะมาพาเด็กๆแปลไปพร้อมๆกันนะคะ母亲แปลว่าคุณแม่ เจี๋ยแปลว่าเทศกาล母亲节แปลว่าวันแม่ค่ะ หรือว่าเทศกาลวันแม่นั่นเอง母亲节快乐母亲节快乐母亲节เมื่อสักครู่เราแปลไปแล้วนะคะ แปลว่าวันแม่快乐快乐แปลว่าความสุข เมื่อนำเอา母亲节快乐มาเรียงต่อกัน ประโยคนี้จะแปลว่า สุขสันต์วันแม่ หรือว่าขอให้คุณแม่มีความสุขนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประโยคภาษาจีนที่เด็กๆนะคะ จะสามารถใช้ไปบอกรักคุณแม่ของเราในวันแม่แห่งชาตินี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า我爱妈妈我爱妈妈我爱妈妈我แปลว่าฉัน爱แปลว่ารัก妈妈แปลว่าคุณแม่我爱妈妈我爱妈妈แปลว่าฉันรักแม่นั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถนำประโยคภาษาจีนประโยคนี้ไปบอกรักคุณแม่ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราซือมีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ คือให้นักเรียนนะคะ ประดิษฐ์การ์ดวันแม่ค่ะ เดี๋ยวเราซือจะส่งรูปแบบการ์ดวันแม่ไปให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนประโยคภาษาจีน บอกรักคุณแม่ และตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปมาส่งเราซือด้วยนะคะ